กองทัพรอไฟเขียวจากรัฐบาล ลุกไล่เคลียร์พื้นที่ว้าแดงล้ำแผ่นดินไทย ที่ไม่พร้อมคือแพทองธารชินวัตรและอ้วนภูมิธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเห็นชอบ ถามว่ารัฐบาลแพทองธารได้ประโยชน์อะไรจากการค้ากับว้าแดง จึงไม่ผลักดันว้าแดงออกจากแผ่นดินไทย เห็นบอกจะประชุมปราบปรามผู้มีอิทธิพลและพวกค้ายา แต่กลับกันไม่ขับไล่ว้าแดง
คุณอย่าลืมนะครับวันนี้เนี่ยการมาดำรงตำแหน่งของคุณอ้วนภูมิธรรมมีนัยยะหรือไม่ วันนี้ประชาชนเริ่มสังเกตแล้วนะ คุณอย่าลืมว่าเรื่องข้าว10 ปีเนี่ยมันมีปัญหากับรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีมากๆมันต้อง คนที่มี power พอสมควรมาเคลียร์ข้าว10 ปีก็ปรากฏว่าคุณอ้วนภูมิธรรมมานั่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เพื่อมาเคลียร์ข้าว10 ปีหรือไม่ วันนี้เคลียร์กันแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ว่าโครงการจำนำข้าวนั้น ทำให้ประเทศชาติเป็นหนี้เป็นสินมากมายถึง 900,000 กว่าล้าน 900,000 กว่าล้าน รวมดอกเบี้ยนะครับอยู่ หนี้ก้อนโต นับหลายล้านล้านบาทอย่างเงี้ย วันนี้ จบจนวันนี้ยังใช้หนี้จำนำข้าวไม่หมดก็ส่งอ้วนภูมิธรรมไปนั่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ เพื่อไปเคลียร์ไประบายข้าว10 ปีขายออกไปเพื่อจบเรื่องราวเหล่านี้ นะครับจบเรื่องราวเหล่านี้อ้าวพอข้าว10 ปีจบเคลียร์ได้ ยังเหลือกอกูดกอกูดก็ต้องเอาคนที่พอที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงกับฝ่ายค้าน พอฟัดพอเหวี่ยงกับสื่อมวลชน หรือประชาชนที่ถาโถมคำถามกันเข้ามา ปรากฏว่าเรื่องกอกรูดเนี่ย เอาภูมิธรรมมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมีการวางงานไว้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่น่าคิดมากๆนะครับ สิ่งที่น่าคิดมากๆเลย ว่าเอาภูมิธรรมมาจัดการข้าวเน่า10 ปีสำเร็จวันนี้จะเอามาแบ่งทรัพยากรธรรมชาติ ที่ก่อกรูดเป็นงานต่อไปของภูมิธรรมหรือไม่ เนี่ยครับ ผมถึงบอกว่าเฮ้ยวันนี้มันน่าคิดแล้วนะ เพราะมันเป็นปัญหาสำคัญสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ที่จะต้องแก้โจทย์จากรัฐบาล ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์และเป็นรัฐบาลก่อนหน้านั้นอีกซึ่งผู้เป็นพ่อก็คือคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี นั่นก็คือ MOU 44 หรือ JC 44 ที่เราติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิด นะครับวันนี้เช่นเดียวกันล่ะครับ นะครับไม่มี ใครหน้าไหนหรอกที่เป็นรัฐบาลบอกและเจรจาและตัวเองจะเสีย ผลประโยชน์ คุณทักษิณเองเนี่ยนะก็พูดในเวที เสวนาอบรมสสพรรคเพื่อไทยว่าไม่มีใครบ้าหรอกที่จะให้ นะครับเกาะกูดไปเป็นของเขมร นะแต่ท่าทีของเขมรนี่แข็งกร้าวเลย แล้วก็ไม่ฟันธงด้วยว่าเกาะกูดเป็นของคนไทย เนี่ยมันไม่สอดคล้องสอดรับกันคุณเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคำพูดคำหนึ่งซึ่งออกจากปากนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่ค้ำยันความถูกต้องอยู่ นะครับนั่นก็คือคุณ แพทองธาร คุณหนูอุ๊งอิ๊งก็พูดค้ำยันอยู่ นะครับชัดเจนผ่านสื่อ นะครับในระยะเวลาที่ผ่านมาพูดในตำแหน่ง นะครับที่ตนเองเนี่ยดำรงอยู่ก็คือนายกรัฐมนตรีพูดว่า เธอไม่ยอมฉันไม่ยอมอ่ะอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรก็แบ่งคนละครึ่ง นี่คือคำพูดที่ออกจากผู้นำประเทศนะ นี่ถ้าบอกว่าผู้นำประเทศพูดว่าแบ่งคนละครึ่งแล้วคนไทยเนี่ย ก็นั่งอ้าปากค้างกันทั้งประเทศ อ้าวสรุป มันจะคลุมเครือเหมือนกับ4ตัวประกันคนไทยพม่าหรือเปล่า ที่เข้าไปหาเรือตกลงเนี่ยไปรุกน่านน้ำเขาจริงไหม รุกหรือไม่รุกรุกกี่เมตรกี่วากี่กิโล นะ กี่ไมล์ทะเล ระบุกันให้ชัดแต่วันนี้ระบุไม่ได้แต่พม่าก็ฟันธงเลยว่ารุกอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นศาลพม่าตัดสินคดีจำคุกเป็นที่เรียบร้อย ก็คือพูดง่ายๆไทยรับทุกอย่างว่า เรือประมงรุกอ้าว แล้วเขตพื้นที่ทับซ้อนถ้าไทยไปตอบรับคำว่ารุกก็แสดงว่าพื้นที่ทับซ้อนนั้นไม่ได้ทับซ้อนอีกต่อไป พื้นที่ทับซ้อนนั้นเป็นของพม่าโดยปริยายเพราะไทยยอมรับแล้วนี่ ว่าเรือประมงเนี่ย นะรุกน่านน้ำในเขตพื้นที่ทับซ้อนตรงนั้นจริงแสดงว่าต่อไปถ้าขึ้นศาลโลกพื้นที่ตรงนั้นจะไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนต่ออีกต่อไปเพราะอะไรฮะ เพราะพม่าเขาจะเอาคำพิพากษา ของศาลเกาะสองนะครับเอามายืนยันข้อเท็จจริง กับศาลโลกว่าไทยยอมรับแล้วนี่ ว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ทับซ้อนแต่เป็นของพม่านี่ บรรลัยเลยนะครับเพราะไทยเสียผลประโยชน์ทันที คุณเห็นไหมพอวิเคราะห์ที่มาที่ไปจับต้นชนปลายไปผมวิเคราะห์มาตั้งแต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้ ผมจะใช้คำว่าสมมุติมันก็ไม่ได้ด้วยสิ มันคือความเป็นจริงแล้ววันนี้ว่าไทยยอมรับว่าเรือเราเนี่ยรุกไป โดยการบอกว่าไงฮะ คนไทย4คนโดนขึ้นศาลที่ศาลของเกาะสองประเทศพม่าเป็นที่เรียบร้อยนะพิจารณาคดีนะครับนะโทษจำคุกนะใต้กงเรือเนี่ยเจ้าของเรือเนี่ยนะโทษจำคุกนะครับนะ5 ปี นะ5 ปี ฐานเป็นเจ้าของ ของเรือที่รุกเข้าไปนะครับนะแล้วก็เข้าอาณาเขตพม่าโดยไม่ได้รับอนุญาตโทษอีก1ปี นะครับเป็น6ปี ส่วนลูกเรือเนี่ยนะครับโทษจำคุก 3-4 ปีกันทุกคน ซึ่งถ้ากับไทยยอมรับเต็มๆเลยว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้เป็นพื้นที่ทับซ้อน สวัสดีพี่นนท์ปรางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปขึ้นศาลโลกยังไงก็แพ้มันจะเข้าอีหลอกเดียวกับเขาพระวิหารทันทีเลย มันจะเข้าอีหลอกเดียวกับเขาพระวิหารทันทีเลยนะครับ เอามาใช้อ้างอิงได้เลยคำพิจารณาคดีและไทยก็ยอมรับด้วยอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าเฮ้ย วันนี้เขาตัดสินคดีจำคุกคนไทยแล้วเนี่ย แต่รัฐมนตรีกลาโหมนะครับ คุณอ้วนภูมิธรรมยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแถลงไขเลยว่าตกลง เรือประมงไทยและคนไทย4คนนั้นรุกน่านน้ำจริงหรือไม่ พิสูจน์กันเอาอะไรมาพิสูจน์เอาใครมาเป็นกรรมการในการตัดสินว่ารุกหรือไม่รุก นะเอาเส้นลองติจูดลัติจูดที่เท่าไหร่เอามาตัดสินว่ารุกหรือไม่รุก ทับซ้อนหรือไม่ทับซ้อนถ้าทับซ้อนคนไทยไม่ผิดเลยนะครับเพราะเป็นพื้นที่ทับซ้อน พื้นที่ทับซ้อนการใช้น่านน้ำทะเลร่วมกันเนี่ย ไม่ได้ถือว่าเป็นการรุกนะครับ เพราะเป็นพื้นที่ทับซ้อน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกรณีมีปัญหาเนี่ย จะไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถที่จะติ้งต่างมาว่าอันนี้คือน่านน้ำของประเทศตนเองนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้า ประเทศหนึ่งบอกว่าเป็นน่านน้ำของตัวเองในพื้นที่ทับซ้อนส่วนประเทศคู่กรณีก็ยอมรับ สมรับสม ประเทศพม่าเนี่ย สมอ้างไปแล้วว่าเป็นของพม่า ส่วนไทยก็สมยอมไปแล้วว่าใช่ ขึ้นศาลโลกยังไงก็เดินตามเขาพระวิหารอย่างชัดเจนนะ จบเลยนะครับ จบเลยครับ ผมถึงบอกว่า4ตัวประกันคนไทยเนี่ยที่โดนพิพากษาจากนะศาลเกาะสองเนี่ย นะครับของประเทศพม่าเนี่ย มันสร้างความเสียหายทั้งเสียชื่อเสียงของคนไทยนะเพราะว่าคนไทยเป็นคนลักเล็กขโมยน้อย เป็นคนขี้โกง ชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่วโลก อันเนี้ยเสียที่หนึ่งละข้อที่หนึ่งละ ข้อที่สอง คุณต้องดูว่า ไทยรุกจริงหรือเปล่าพิสูจน์กันได้ไหม นะเอาหลักเกณฑ์มาตรฐานโลกเนี่ยนะหลักเกณฑ์ไหนก็ได้มาพิสูจน์วัดไป ถ้าพิสูจน์ไม่ได้คุณจะยอมรับ ข้อกล่าวหาที่ ศาล ประเทศพม่าเขายัดเยียดมาให้ได้ยังไง แต่วันนี้ท่าทีของรัฐมนตรีต่างประเทศ ท่าทีของ คุณอุ๊งอิ๊งท่าทีของรัฐมนตรีกลาโหม เนี่ยบอกว่าคนไทยไม่รู้เรื่องอะไร น่านี่ เห็นไหม ขึ้นศาลไปแล้วไม่เป็นไรเราขออภัยโทษให้ได้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ปล่อยแล้วเนี่ยช่วงปีใหม่ก็ได้กลับบ้านแล้วแต่สิ่งที่เกิดความเสียหายที่ตามมามันคืออะไรคือความไม่ชัดเจนเรา ว่าตกลงรุกหรือไม่รุก อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนหรือไม่คุณรู้ไหมนี่คือข้อมูลที่สำคัญมากๆนะ ข้อมูลที่สำคัญนี่คือ ด้านบนเขาพูดอย่างนี้ ด้านบนเขาพูดอย่างนี้ แต่ด้านล่างนะ ใต้กงเรือ นะคนเรือเขาบอกว่าเขาหาปลาในน่านน้ำประเทศไทยเขาไม่ได้รุกเลย อาจจะเป็นอยู่ในช่วงพื้นที่ทับซ้อนยังไงแต่เขาบอกเขาไม่ได้รุก พวกนี้เขาไม่ได้รุกเพราะเขารู้ว่ารุกแหละโดนพม่ายิงแน่คุณรู้ว่าถ้าโดนยิงแน่คุณจะรุกล้ำน่านน้ำเขาไปหรือไม่ ถูกป่ะคุณไปฟังเนี่ยใต้กงเรือเขาพูดบ้างสิคุณไปฟังลูกเรือเขาพูดบ้างสินะใครมันจะกล้ารุกเข้าไปโดนยิงหัว นะ โบเบ๋ขึ้นมาทำไงนี่คือสิ่งที่ต้องคิดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย เราก็รับรู้แต่ข้อมูลข้างบนทั้งนั้นเลยที่เขาพูดเนี่ยนะครับศาลตัดสินอย่างนั้นพม่าอย่างนี้ไทยอย่างนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าเนื้อแท้แล้วเราได้ไปฟังคนของเราพูดไหม ที่เวลาเขาไปขึ้นศาลเนี่ย นะขึ้นศาลพม่าเนี่ยเวลาเขาให้ ข้อมูลกับทางศาลพิจารณาคดีเนี่ย นะศาลรับฟังไหม แล้วศาลเอาอะไรมาอ้างอิงว่าคนไทยรุกจริงเอาอะไรมาพิสูจน์อย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหม ซึ่ง จริงๆในกระบวนการพิจารณาคดีพวกนี้มันจะมีรายละเอียดนะครับของเนื้อคดี นะครับเวลาสรุปออกมาเป็นคำพิพากษาแล้วเนี่ยเขาจะมี ข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเพียบพร้อมมาค้ำยันนะแล้วก็พิจารณาออกมาว่าผิดหรือถูก นะผิดแล้วโดนจำคุกนะ เป็นระยะเวลากี่ปีผิดเพราะอะไรเขาจะมีหลักฐานซึ่งหลักฐานเหล่านี้ นะครับรัฐบาลไทยเนี่ยจำต้องไปดึงมา และมาชี้แจงแถลงไขให้คนไทยเนี่ยได้รับรู้รับทราบ ว่าเกณฑ์ในการตัดสินพิจารณาคดีว่าคนไทยผิดเนี่ยตัดสินจากอะไร และมันตรงกับข้อเท็จจริงไหมว่ารุกไปอย่างที่เขาพูดแล้วเขามีเอกสารหลักฐานอ้างอิงมีแผนที่ไหลทวีปชัดเจนไหม หรือเป็นพื้นที่ทับซ้อน เขาพิจารณาคดีโดยอ้างข้อเท็จจริงอะไรเนี่ยสำคัญมากนะแต่วันนี้ คนไทยเป็นไงไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะเขาบอกว่าผิดก็ผิด แล้วถามรัฐบาลไทยอ่ะรัฐบาลไทยก็บอกไม่รู้นะจุดตรงไหนก็ไม่รู้รุกไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วทับซ้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้คือไม่รู้อะไรเลย พี่น้องเข้าใจสิ่งที่ผมต้องการสื่อสารไหมมันทำให้คนไทยเนี่ยเสียหายประเทศไทยเนี่ยเสียหายและเสียผลประโยชน์ และในเวลาต่อมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นกี่ปีก็แล้วแต่ตรงนั้นจะไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนต่อไปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าเรือไทยรุกไปพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งไทยเองเข้าใจว่าทับซ้อนนะแต่พม่า เข้าใจว่านั่นคืออาณาเขตไหล่ทวีปของพม่านะครับ น่านน้ำพม่านะครับ แสดงว่า อะไรแสดงว่าพม่าก็ยึด แนวทับซ้อนนั้นเป็นของประเทศพม่าโดยปริยาย โดยปริยายนี้คืออะไรฮะ โดยมีประเทศไทยค้ำยันความถูกต้องว่าใช่แล้วโอเคงั้นเรือไทยก็รุกไม่ได้แล้วไม่ใช่รุกคือล้ำไปในเขตพื้นที่ทับซ้อนไม่ได้แล้วคือจบแล้ว จบแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นฮะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะ ประเทศไทยก็แพ้โง่แพ้โง่ไม่รู้ว่าโง่จริงหรือโง่ไม่จริง แต่เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า ประเทศไทย ไม่มีศักยภาพอะไรเลย ขนาดตนเองเนี่ย นะครับถือไพ่เหนือกว่านะในหลายๆด้าน สามารถท้วงติงความถูกต้อง สามารถอุทธรณ์ไปได้ กับศาลโลกว่าการตัดสิน คดีสำหรับคนไทยเนี่ยมันไม่ยุติธรรม คุณเอาอะไรมาตัดสินเพราะการตัดสินเนี่ย นะรัฐบาลไทยไม่ได้มีส่วนเห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นว่ามันถูกต้องไหม ว่ามันเป็นธรรมหรือเปล่า นะเรื่องราวเหล่านี้พอเขายัดคดีให้คนไทยรัฐบาลไทยก็ต้องยอมรับไปตามนั้นหรือไม่โดยไม่มีข้อโต้แย้งไม่เถียงเขาเลยเฮ้ยคุณจะพิจารณาคดีฝ่ายเดียวอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย มีการพูดอย่างนี้ไหม ไม่เลย <laughs> นี่ถือว่าพม่าเนี่ยเขาพูดเองเออเองรุกเอง ฝ่ายเดียวไปเลยโดยรัฐบาลไทยไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย ไม่ได้มีส่วนร่วมในการ ที่จะพิทักษ์คุณธรรมพิทักษ์ความเป็นธรรมให้กับคนไทย4คนเลยถูกต้องไหม นี่แหละผมถึงบอกว่าตายครับอย่างนี้ตายถ้าคิดให้ยอมมันยอมได้ทุกเรื่องแหละครับ ถ้าคิดให้ยอมมันยอมได้ทุกเรื่องยอมแม้กระทั่งเนี่ยก่อกูดเดี๋ยวก็ยอม เพราะก่อกูดเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยว่าเราจะมี นะครับความได้เปรียบในการเจรจาอะไรเลย ผมมองไม่เห็นเลยนะครับประกอบกับผู้นำเรายอมรับแล้วว่าจะแบ่ง จะพูดได้ตาย ว่าใน MOU ไม่ได้เขียนว่าแบ่งหรือไม่แบ่งแค่เป็นการตกลงเข้าใจกัน ผมก็เข้าใจได้แหละว่ามันเป็นการบันทึกความเข้าใจกันเฉยๆว่าจะถกกันหัวข้อนี้ ว่าจะแบ่งกันไม่แบ่ง ผมเข้าใจในทุกอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนที่ออกมาพูด อินฟลูการเมืองกูรูการเมืองทุกคนที่รู้เรื่องการเมืองดีรู้เรื่องกฎหมายดีผมเข้าใจครับว่า MOU เป็นแค่บันทึกความเข้าใจ นะครับแล้วก็ตั้งหัวข้อขึ้นมาถกกันว่า พื้นที่ทับซ้อนตรงนั้นของใครกันแน่ผมเข้าใจครับไม่ใช่ผมไม่เข้าใจ เพราะถ้าถกกันแค่บันทึกความเข้าใจประเทศไทยก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่คุณอย่าลืมนะครับ ผู้นำเบอร์หนึ่งก็คือคุณแพทองธารก็บอกถกกันไปถกกันมาถ้าฉันแสดงข้อมูลฉันแล้ว เขมรไม่ยอมเขมรไม่ยอมเขมรถกมาที่ฉันฉันก็ไม่ยอม สุดท้ายก็ต้องแบ่งคนละครึ่งไง นี่เป็นคำพูดออกจากปากผู้นำ แล้วผู้นำพูดอย่างนี้มันจะเหลืออะไรล่ะทีนี้มันจะเหลืออำนาจต่อรองอะไรก่อน มันไม่เหลืออำนาจในการที่จะไปต่อรองกับเขาแล้ว ขนาดผู้นำยังยอมรับความพ่ายแพ้แล้ว ผมถามว่าผู้นำยังยอมรับความพ่ายแพ้จะเอาตรงไหนโอกาสตรงไหนไปชนะเขา ต่อให้เป็นแค่บันทึกความเข้าใจ คุณเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนเกมอะครับคุณไปเล่นเกมคุณไปพนันขันต่อกับใครอย่างเงี้ย นะครับคุณไปจั่วไพ่มาแล้วอยู่ๆคุณแบไพ่มาบอกว่าแพ้แล้วนะ เนี่ย ไพ่ที่อยู่ในมือเนี่ยเห็นไหมแพ้แล้วนะแบไพ่ให้เพื่อนดูแล้วอะว่ายอมรับแล้วว่าจะแพ้ก็ได้จะชนะก็ได้ก็แล้วแต่คู่ต่อสู้อะ แล้วใครเขาจะให้คุณชนะในเมื่อคุณแบไตไปหมดแล้ว นะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่า โอ้ปล่อยผ่านทุกเรื่องนะครับ มันเลยต้องเอามานั่งพูดกันนี่แหละ นะครับ ปล่อยผ่านทุกเรื่องอ่ะมันก็เลยต้องเอามานั่งพูดกันนี่แหละ นะสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเสียงได้ยินชัดเจนไหมครับ วันนี้สัญญาณน่าจะชัดเจนอยู่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ถามว่าหนักไหมก็ดูกันเอาเองละครับ <laughs> ผมก็แค่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ให้FC ทุกคนเนี่ยลองคิดตามกันดูในส่วนของท่าทีรัฐบาลนะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับเพื่อนๆใน Facebook ใน TikTok นะครับสวัสดีครับพี่มาลีสวัสดีพี่กุหลาบสวัสดีคุณถาวรนะครับ นะครับ สงสัยเจ้าแท้ นะครับ นายกต้องมีความเป็นผู้นำที่เด็ดขาดกว่านี้ ใช่ไหมใช่ไหม วันนี้ หาเงินใช้เงินอย่างเดียวแต่หาเงินเข้าไม่ได้ หาเงินเข้าไม่ได้ สะกิดนิดหน่อยมันก็ไม่ไอแล้ว นะครับ บอกว่าใช้เป็นหมื่นแผ่นหมื่นแผ่นไปเลย ถือว่าถูกมาก สวัสดีครับพี่จันแรมสวัสดีทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พ่อบอกให้ยอม <laughs> พ่อบอกให้ยอมก็เลยต้องยอมโอ้ยตายเลยเนี่ย สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ จะเอาใจช่วยรัฐบาลสักหน่อยวันนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ยถ้าเอาใจช่วยอย่างนี้เนี่ยยากแล้วนะ ฮะ สวัสดีครับซอหกสายซอหกสายสวัสดีนะครับ จะแก้ยังไงอ่ะ นี่สดๆร้อนๆในแผลยังไม่หายเลยนะสำหรับเลยวันที่18ขีดเส้นตายให้กับกองกำลังว้าแดงเนี่ย นะถึงตอนนี้ทั้งสื่อมวลชนทั้งประชาชนเนี่ยเขาก็ ดูท่าทีหน่วยความมั่นคงว่าจะขยับยังไงเนี่ยวันนี้ก็ยังเงียบอยู่นะ วันนี้ก็ยังเงียบอยู่ นะครับอ้าวเรื่องราวเหล่านี้ก็ฝากติดตามกันนะครับมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมนำมาอัปเดตและวิเคราะห์นะครับเจาะประเด็นเจาะลึกกันในเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง เรื่องต่อไปชั้น14ศาลยกในเรื่องของชั้น14นะฮะ ศาลยกในประเด็นชั้น14กับเงิน 10,000 บาทดิจิทัลหลายคนก็บอกว่ารอดแล้วคุณทักษิณรอดแล้ว เนื่องด้วยศาลเนี่ยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เหตุผลว่าหลักฐานพยานหลักฐานเนี่ยอ่อน นะไปไม่ถึงนะ ว่ารัฐมนตรียุติธรรม นะครับรัฐมนตรียุติธรรมกรมราชทัณฑ์เอื้อให้กับนักโทษชั้น14ยังไงนะครับและนำไปสู่การล้มล้างการปกครองยังไงซึ่งจริงๆเนี่ย เมื่อวานนะครับ ศาลเนี่ย ยกคำร้องอะนะ ยกคำร้อง ของผู้ร้องที่ไปร้องซึ่งมันเป็นกรณีเดียวกับของธีรยุทธสุวรรณเกษรนะครับไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะมันเป็นกลุ่มหัวข้อเดียวกันที่ศาลเคยยกคำร้องในเรื่องของการล้มล้างการปกครองของคุณทักษิณว่าเข้าข่ายไหม นะคุณจำได้ใช่ไหมว่าธีรยุทธสุวรรณเกษรเนี่ยยื่นใน6หัวข้อใหญ่ๆซึ่งนี่เป็นหัวข้อที่2นะครับซึ่งมันก็คือเรื่องเดิมอะพูดกันง่ายๆ ก็คือหลักฐานยังไม่ชัดเจน นะครับ ยังไม่สามารถไปถึงคำว่าล้มล้างการปกครองหรือกรมราชทัณฑ์หรือกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีพฤติการหรือพฤติกรรมในการเอื้อให้นักโทษชั้น14เนี่ยได้รับสิทธิพิเศษเหนือนักโทษคนอื่น นะครับ มันก็คือหัวข้อเดียวกัน มันคนละเรื่องกับปปช.ที่เดินเรื่องอยู่ตอนนี้เมื่อวานเนี่ยนะก็มีกลุ่มนะครับ นักเคลื่อนไหว หลายคน นะไปยื่นกดดันปปช.ไปยื่นกดดันปปช.ที่สนามบินน้ำ นะครับไปยื่นกดดันในเรื่องของนักโทษชั้น 14 ให้เร่งสปีด ในการที่ยังไงครับ จัดการกับ 12 ข้าราชการ ที่มีส่วนรู้เห็น นะว่าหรือคาดว่า จะเอื้อให้กับนักโทษ ชั้น 14 หรือไม่ นะครับให้ปปช.ฟัน ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าปปช.สืบไป นะครับหลักฐาน นะหรือการกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐ อาจจะมีการเกี่ยวข้องร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือ ให้นักโทษชั้น 14 ไม่ติดคุกสักวัน ก็สามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้ โดยเฉพาะ นะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในตอนนั้นโดยเฉพาะรัฐมนตรียุติธรรมโดยเฉพาะกรมราชทัณฑ์นะเพราะวันนี้เนี่ยใน 12 ข้าราชการที่โดนระบุชื่อไปเนี่ยมันไม่มีชื่อของทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมนั่นเองนะครับ มันก็สามารถที่จะสืบนำสืบไปได้ นะครับนำสืบไปได้ นะเมื่อวานก็เกิด ความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ประท้วงนะมีทั้งคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์คุณ หลายคน นะครับ ใช่ไหมที่ไปขับเคลื่อนกันนะไปจะบอกว่ากดดัน มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับปปช.เชื่อใจปปช.ได้ไหมเขาบอกว่าปปช.วิ่งได้ นะวิ่งได้ วิ่งยังไงอ่ะปปช.วิ่งได้ สรุปปปช.วิ่งได้หรือเปล่า ยังเชื่อใจปปช.ได้ไหมคุณแก้วสรรก็บอกว่าเอ้ยยังให้เครดิตนะยังให้เครดิตปปช.ปปช.เนี่ย นะครับองค์คณะปปช.ทุกคนเนี่ยร่วมกันไต่สวน นะครับในกรณีนักโทษชั้น 14 ซึ่งแน่นอนน่ะคนที่ เขารู้จักปปช.กันดีอย่างพี่วีระสมความคิดหรือใครหลายๆคนก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นยาวเป็นนิราศคอยดู ไม่ได้จบเพียงในวันสองวันนี่แหละ นะไม่ได้จบภายในเดือนหน้านี้ นะหรือภายในต้นปีหน้านี้แต่เรื่องนักโทษชั้น 14 จะโดนดึงโดนลากไปถึงนะ5 ปี 6 ปีขึ้นไปจนเรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นที่พูดถึงนะเป็นที่ส่างซาของกระแสต่างๆไม่ได้รับความสนใจสุดท้ายก็ยกคำร้อง สุดท้ายก็ จบเรื่องนี้นะไปในที่สุดจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อย่างที่หลายคนก็กลัวนะ เพราะที่ผ่านมาปปช.เนี่ย ป้องกันและปราบปรามการทุจริตของหน่วยงานข้าราชการเนี่ย ก็เคยมี นะผลในการที่จะยกคำร้องในหลายๆเรื่องตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแล้ว นะครับ ยังพอเชื่อใจได้ไหมปปช.คุณคิดว่าปปช.วิ่งได้ไหม วิ่งได้ไหมปปช.วิ่งได้ไหมฮะ วิ่งโอ้ปชไม่มีขาคุณศิรวิทย์จะวิ่งได้ไง <laughs> ใช่ไหม นี่ปปชโดนปรามาสมากๆเลยนะครับ คุณแก้วสันคุณ จตุพรเมื่อวานก็ไปกดดันกัน ก็พยายามบอกว่าเฮ้ยอย่าอย่างนี้นะ สื่อประชาชนมวลชนเขาจับตามองการทำงานของปปชอยู่นะ เพราะฉะนั้นในยุค 5G อย่างนี้ปปชอย่าทำอะไรที่ ดูแล้วเนี่ยนะครับมันย้อนแย้งกับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ต้องผดุงไว้ซึ่งกฎหมายและความเป็นธรรม ของ ประเทศ ให้มันคงมีความเป็นธรรมและมีความเป็นกลางและมีความเที่ยงตรง นะครับ นะไม่ใช่วันนี้เนี่ยนะปปชเองเนี่ย นะครับ <coughs> ซึ่งเป็นโต๊ะโหใหญ่ในเรื่องนี้เนี่ย จะขาดความเป็นกลางไปเสียเองไม่ได้ นะครับ สวัสดีนะวิ่งได้1,000,000%นี่อุตส่าห์ไม่คิดแล้วนะ วิ่งได้คุณปณาลีบอกวิ่งได้1,000,000%เลย นะคุณมังกรแก้วบอกเขายังกินข้าวกันอยู่เลยน่าคิดนะเนี่ย นะคุณโจบอก น้ำหน้ามึงไอธีรยุทธ์อ๋อนี่สวัสดีครับสัญญาณตัดไปนิดนึงนะครับ สัญญาณวันนี้เนี่ยนะดาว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 ไปนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะเกือบ 20,000 ไลค์แล้วนะครับในช่องทาง YouTube นะสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ นะฮะแล้วก็จับตากันมองนะครับว่าวันนี้เนี่ย นะปปช.เขาจะเร่งเกมไหมปปช.ก็จะเร่งเกมไหม เพราะเรื่องนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เรียกหลักฐาน เวชระเบียนจากโรงพยาบาลตำรวจจากกรมราชทัณฑ์ถ่ายรูปถ่ายไม่มีอะไรซับซ้อนเลย นะครับเรียกไม่ได้ก็ นั่นแหละครับเข้าคุกกันไปในหน่วยงานที่รับผิดชอบก็แค่นั้นเอง นะครับก็เข้าคุกไป จะบอกว่าวิ่งได้วันนี้เนี่ยถ้าเรียกแล้วมีไหม มีหลักฐานมาค้ำยันไหมป่วยจริงป่วยไม่จริง นะครับ เอาสิเอาสิผมว่างัดกันในเรื่องของ นะครับ สวัสดีคุณกัญญลักษณ์นะครับงัดกันในเรื่องของอะไรฮะ ข้อมูลพยานหลักฐาน นะ องค์กรอิสระก็เป็นเหมือนบริษัทหนึ่งมันเคลียร์ได้อยู่แล้วคุณศิรวิทย์โธ นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย นะผู้ใหญ่ใจดีคนนี้แจกขนมบ่อยซะด้วยสิคุณแก้วสันก็เป็นคนพูดเองนะ ในบางช่วงบางตอนน่ะคุณแก้วสันก็เป็นคนพูดเองว่าไอ้ตานี่มันแจกขนมเก่งตานี่คือใครอ่ะ อันนี้มันชอบแจกขนมอยู่เรื่อยๆแจกขนมเก่ง ตอนนี้ทวีสอดส่องก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่บอกไม่รู้ ทำตามทุกอย่างทุกขั้นตอนไม่รู้ นะเขาให้ผมนั่งได้ถึงเป็นรัฐมนตรียุติธรรมอ่ะคิดดูแล้วกันผมเป็นแค่พันเอกอ่ะ นะไม่รู้ จะให้ผมรู้ได้ไงไม่รู้ <laughs> พี่โจบอกเอาไอ้ทวีเข้าคุกด้วยนะ
Music.